ดื้อ
แล้วพี่น้องมาเนี่ยก้อยซีนอีกแล้ว
เจ้าหนี ยา
ครับ เนื้อก็งามอยู่ครับเนื้อใหม่ๆ เหนียวตุ้ยๆ
อู้
ดีมาถุงหนึ่งเพียถุงหนึ่งเลือดถุงหนึ่ง
มันเป็นเรื่องของแข็ง แข็งมือ
เอาเบอร์บัญชีมาเป็ดจะเบิกเงิน ตรงนี้ได้เงินสดไม่ได้เงินบัญชีอะไรกัน
ศูนย์สองสองเจ็ด
ก้อยสิ้นอีกแล้วครับอืมเดี๋ยวรอกินน้ำขันได้พี่น้อง
ศูนย์สองสอง เจ็ดศูนย์สี่หกสาม
เฮ้ย
สี่เก้า
สี่เก้า ไม่ได้ที่เบิกอีกวะ
ก็มันน่าถามเลย
เดี๋ยวเขาแค่เบิก
เป็นจากพัน
พันเดียว
เดี๋ยวพอแล้ว
คนละพันบาท
ครับผม
มานี่คน
มาเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
ครับนี้ผักใส่กับพี่ ต้นหอมผักชี หอมบัวครับอืม
นี่นมนี่
สองสองร้อยเป็ด
เดี๋ยวไปเก็บใบเบอร์กัน
ถ้ากดเอามัดที่ยาสูบไปนั่นมันได้สองสอง
ครับผม
อูเพียกันครับอืมต้มเพียกัน ต้มเพียสุกๆครับ เนื้องามอยู่ครับเดี๋ยวเฮ็ด แก้ว ขมๆครับจุตับครับ เพียกะ ต้มสุกแล้วครับ ผลดีครับ อืม เดี๋ยวรอกินก้อยเทศน้ำกันนะครับอืม
แหลกมากไม่ดีหรอก
ตังค์มาดิ มีห้าสิบบาท เดี๋ยวให้พี่วันไปกด อ่ะฟักต่อเดี๋ยวเอากันเอาหน้ากัน
ผักกินกับก็มีผักกระเดาแล้วครับโอ้ผักกระเดาก็งามงาม
ก็ปักแกขม
ผักกินขมก็มีเดี๋ยวในตู้เย็น
ต้นหอมนะ เนี่ย
เออใส่
ไม่หอมนะ
ใส่อันจุนี่เดี๋ยวจะจุตับไอ้ตู้จะจุตับเว้ายากเลยจังบ่ได้อัน ลิ้นพันน่ะ
โอ้ เฮ้ยลิ้นทิ่ม
โอ้เป็นแซ่บพี่น้องอืม ผักกระเดาก็กำลังพอดีพอดี
เป็นหน่วยแล้วนี่นะกำลังพอดี
ครับอืมพอดีตัวเป็นจุ่มๆอยู่เห็นบ่บู๊ย
จนว่า
บอกมา
จนว่าหน่วยขึ้นแล้ว เอาไว้ของแมวกัน กินเอาเลย อร่อย หิวเราแล้วพี่น้องมือสั่นหมดแล้ว
มันเป็นเรียว
มันคือการเหรอ เดี๋ยว
อะไรพี่น้องมันนี่ แก้วจูกับขมอำลำ อืมคือแขนครับอืม โอ้ยขมอำลำครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขมครับดีแท้
จับตูนะครับจับตู จับตุนะครับจับตุ เออเย็นเลย
เราไปวัน
บ่แล้ว พักเบิดโลดิก็เลยจริงๆว่าทำกันเลย
อ่ะจุ ผมดี
เสียงอะไร เสียงสับหมู หอมอะไร หอมหมูสับ
จัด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 
ตัดฉก
ไอ้นอ
ผมอะไรโอเค
มาอีกแล้ว
ครับ
จิ้มเลยว่าจิ้มเลย
เอา
ขอจิ้มที แซ่บๆหลายเด้อ
นะทำไมบ่อยจังเอา
เฮ้ย
เอา
เจ็บจะหลายแล้ว
ทำไมไม่กินอ่ะ
วินมอไซค์มาด้วยแซ่บๆหลายเด้อ
ลองดูลองดู
ลองดู
ลอง
อืม เขาขี่หมดแล้วเหรอตัง
ใครทำให้มาอร่อยกินกันหมด
ลูกมันได้กินพ่อกิน
ผมกินไม่เป็น แม่กินแม่คน
ร้อยเจ็ดแปดพัน
ฮะ
ร้อยเจ็ดแปดพัน
เลย
ยังไม่อิ่มเลย
เป็ดปั่น บ่ปั่นด้วย
ครับครับเดี๋ยวกินน้ำก
ปังัปัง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 ขึ้นลูก
น
อย่าไปเล่น
อันนี้มันไม่สับอ่ะ
อ่าให้กินน้ำกันครับ
อันนี้อันนู้นไม่สับอ่ะ
เอาเลยเอาน้อง
ครับพี่
เอาเลย
อ้าวแล้วเอามีดไปไหน
เอาเด้อ อร่อยอร่อยอร่อยหวาน
ครับ
บอกให้เอามาให้ผมนี่
ผมครับผมดี
จนล่างหรือว่าทอดครับ
อืมสุดยอด อืม
มาตับไปใส่บ้างเลย
จูบอ่ะ
น้อง
จุจุ
ตรงนี้เจ็บท้องไง
นี่เจ็บต่อ ไม่เจ็บต่อที่วิ่งวิ่งแยกกันเข้า อุ้ยพูด อร่อยอร่อยเขากำลังไอ้นี่อยู่
อืม
ลงคลิป
เออ ไปไกล
อืมอร่อยว่ะ
เอามาโอ้โห
เดี๋ยวรอกินก่อยมันนะพี่น้อง
เหนียวเนี่ย
ครับอืมแซ่บแซ่บเลย
นี่กลับหวานครับ
เนี่ย
แต่น้ำพริกกับตับหวานก็แซ่บเลย
เพิ่มดับ ไม่
นี่ก็ได้ไงแล้ว
มาเนาะ
ขนาดแก้วยังขมครับขมอำลำ
ลองดิ
เดี๋ยวรอกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอฟซีทั้งหลายครับ
มันจะวิ่งแรง
อ้ายโน
อย่ามักเพียมักเลือดไว้ก่อนครับ ให้เข้ากันก่อน
ไม่เนี่ยที่เป็ดอยู่เต็มไปหมด
ค่อยเอาหอมข้าวคั่วพริกป่นใส่ครับสูตรนี้แซ่บครับ ก้อยเนื้องัวใหม่ๆ
อันนี้ลูก
ครับผม
ลูกเขา
หนู
ฟักกันเหนียวตุยๆครับ
นานแล้วสิบปีแล้วก็อยู่นั่นน่ะ
เอาบุหรี่มา
เดี๋ยว โอ้ยคุณตาตา
มันจะเอ็ด
โอ้ยเขาหัวไปแล้ว
เออพี่น้องให้กินน้ำกันบัดนี้อืม
มันยังไม่แดงอ่ะ ไอ้นี่อ่ะไอ้อะไรที่เขาดูดอะไรอ่ะ
มึงเอาไปบ้านไหม
เขาดูเบี้ยเขาดูดบุหรี่อะไร
ตั้งยัง
มันตั้งแดง
อืมอย่าบอกทางเดียวเลยนะ
เห็นเต็มล้อโลก
โอ้ยเปียกแล้ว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 
เออใส่ผงนวลครับ
เปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว
เราละ
สามส่วน
ขึ้นเต็ม
เปียกจักป่า
ครับ
ดูตะวันชูคอดูพ่อล้อ
ใส่ข้าวคั่วครับอืมข้าวคั่วตำเอง
ทีนี้ ไปแล้ว
ตำเร็วใหม่ๆคือเก่าครับอืม
เก็บไว้กินบ้านเดี๋ยวพ่อเก็บไว้
โอ้ ไข่เข้าอะไรมาใส่
เพิ่นตำบางหันดีนะครับตำใหม่ๆทุกอย่างพริกป่นกับใหม่ๆ
ไม่จ้า
เอา ลูก
โหน้ำมันคิดให้คนคนคนที่มึง
หนูอย่าไปยักไหล่ลูกเดี๋ยวติดตอนโต
เสียเส้น
เออ
ถุงดีพอยินนี่ไปใส่แล้ว
ทุ่งดีบ่ได้ละไอ้ว่าอยู่กดหัวกับทุ่งดี
เดี๋ยวเคยตอนโต
เรามาเขาเลิกเนาะ
แล้วมึงชอบยืนเนี่ย ฮะ
ใส่ดีครับดีแท้ ดีแท
อาปามานี่ลูกอย่ามายุ่งเขา
้ ครับ
อะ
โอ้ยผมครับผมแน่
เพิ่งไปเก็บ ใช่ไปได้บ่ดีส่ง
เอาไปเล่นไป
ใส่
แก๊สนั่นน่ะ
ผม แต่ยังว่าขมอำลำ
เพิ่งไปเก็บเขาทำทำไม่เสร็จ
แต่มันจะว่าก้อยขมอำลำ
กลุ่มถอย คำอมลม
ใส่ใบเบอร์ครับใบเบอร์
โอ้ไฟเบอร์ก็ว่าตัดต้อยดีๆนะ เป็นเส้นเป็นเส้นที่คือ
วินตันแดงเหรอ
ข้าแก้ว วันติ้น
ใบเบอร์แล้วก็ต้นหอมลงเลยครับ
นี่
แม่นแล้ว ฮะ ข้าว อ๋อขอบคุณครับ ปาตามพ่อมาเร็ว
เดี๋ยวข้าจับไป กินซอย
พอดีครับกินข้าวแรงหน่อยครับ
ลาบเนื้อครับ
ก้อยกินข้าวแรงพอดีครับ
ยังไงเนี่ย
อืม
กินซอย
ก้อยครับ
โอ้ยเดี๋ยว เป็นจะแซ่บพี่น้อง
แต่บ่ เสียไปห้าหมอ
เดี๋ยวซิมกันครับ ส่วนใหญ่ๆ บาด ไผเห็ดคือเสียบครับแท้ ขมครับ
ผม
อืม
ผมก็ บีขวดถุงยังไงเนาะ แต่พักกระเดาไหม
เขากระดักเขากระดัก
ว่าที่เอาหยังบุหันก็ได้ลืม เออ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้ด้วยให้สารสุดยอดข้าวหอมกินดี
เอาปล่อยจักหน่อย
ผมสุรินทร์
แต่ว่าแซ่บเลยครับ โอเคเลย
เกต
แม่บอกแล้ว
ได้ครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบายจ้ะ
จุดจัดเอาแบบจุดจัดนะครับ
พูดแบบ ได้ ไปไปป้าไปไปรถบอก ได้สบายมาก มันพอดี
โอเคครับ
แล้วก็เอาเบาะขี่ไปเงี้ยนะ
ตักออกครึ่งนึง
ไว้หน้ารถ
เหี้ยขาดลงนี่โคมเลย
ป้าไปไหน
เอาฝากไปไหนไม่บอกเลย
ป้าบอกเทพลูก ป้ามา
โอ้ย
ลบไปก่อน
ที่ไหน
จะดีนะ
เอาเรียบาทนี่ ให้จังตัดขึ้น
หวานบ่
อัว
อัว
พี่น้องบาดมาเด้อพี่น้อง ปล่อยสีนกันครับ เขาแรงพอดีพอดีครับ พี่น้องมากินน้ำดี พักกับพักกระเดา
พักกับพักกระเดา ผมไปไหน
เดี๋ยว
ตายบ่เอาเรื่อง
ชิมมึงอีกส่วนนึงนะครับ
ไอ้นอ
ยัง
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ส่วนที่สอง
ฮะ ไม่ได้กินนะ มันร้อนมันตกแล้วนี่มันจะร้อน
แซ่บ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 
ตามดี
นี่ จะบอกอะไร เกี่ยวไอ้นกก่อน โอ้แสบท้องนะ
เด้อพี่น้องมากินน้ำกันวันนี้แล้วเด้อ
อืมเกิดคุณได้
แซ่บแซ่บ กินกับข้าวแรงพอดีครับ
เกลือ
ที่เขาก็ติบใหญ่
ล่างเอาผักกระเดา
บ่ต้องไป
ล่างกับล่างฮะ
ต้องไป
ไปแล้วแล้วคนซื้อเอา
ไม่ซื้ออย่างนี้ ไปกดมันลืมเขาไปไปกด แล้วก็ติดลบมาตี ไปรถ
มันเนาะ
มันโตแล้วไปลง เราไปคุ้มไป เนี่ย
อยากไปเลยไปกักไม่เลย
แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอกินข้าวกับทีมงานกันครับอืมข้าวแรงพอดีครับข้าวแรงพอดีคำพอดีเมื่อไรก็เฮ็ดคำพอดีพอดีครับ
ที่เราอยู่
คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับเออฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครับ